มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม พบกับคุณก้อง นะครับ แต้ม 1,624 นะครับ ผมนี่ใช้อีก user หนึ่งนะครับ user เก่า มันหายไปแล้วครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย แบบนี้เลยเหรอครับ ขึ้นมาแบบนี้เองนะ มาตัวนี้ครับ ไม่ได้สนใจอะไรใดๆนะ ผมกินนะครับ ผมกินไปเลยนะ ระเบิดหน้าบ้านให้กระจุยกระจายไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นทางโคลนเข้าไปนะ อันนี้เป็น user เก่าของผมนะ เพราะ user นั้นเข้าไม่ได้แล้วเสียดายมากเลยอ่ะ อุตส่าห์เก็บ ตัวหมากไว้ตั้งเยอะตั้งแยะ ไปครับ โอ้มาก็มาได้นะอย่างนั้นนะ ใช่ไหม ทิ่มสูงขึ้นไปเลยนะ ได้ไหม แค่ให้กินเลยนะ ให้กินเลย อุ้ย นะครับ คุณก้อง มาอย่าง เร็ว <coughs> เอาเรือออกคลองไหม เรือต้องมานะ เดี๋ยวมันจะผิดเหลี่ยม ถูกต้องครับ มันต้องมาครับ ไม่มาไม่ได้ นะครับ ขึ้นไปเลยจ้า ต่อเรือไปเลยนะครับ ขจัดเส้นหนาม อะไรครับเนี่ย กินเรือครับ เธอคิดอะไรออกมา ในใจฉันก็คงเหมือนกัน อะไรวะ งงครับ ไม่สนหรอกพระนารายณ์ ไม่ใช่นะครับ แหม มีอารมณ์ศิลปินขึ้นมาทันที มาครับ อย่ามาลุกนะครับ ผมพร้อมกินสองรอเธออยู่นะ ได้กินเรือฟรีลำหนึ่งแล้วนี่สบายใจนะครับ เดี๋ยวกินแลกกันก็ได้นะพูดถึงนั่นแน่ จะขึ้นมาตัวนี้เหรอครับเพื่อที่จะกินตัวนั้น แล้วก็เราก็จะมาตัวนี้นะครับ ไม่สนครับ ไม่สนอีกครับ ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับเป็นไงไม่กินด้วย <laughs> เราเล่นอะไรของเราเนี่ย จากนั้นต้องกินนะครับ ต่อให้หมดอย่าให้เหลือ นะครับ ไปจับตานู้นจ้าคุณจะหลบไหม หลบไม่หลบ เดี๋ยวต่อม้าเลยนะ ลุกเข้าไป ถ้าอย่างนั้นก็ต้องกินเขาเลยล่ะ นะครับ กินลุกก่อนได้ไหมลุกก่อนได้ไหม กินลุกไปก่อนครับกลัวไม่ได้กินกลัวไม่ได้กินเม็ด นะครับ ปิดได้ไหมปิดได้ไหม ปิดได้นะครับ กินตัวนี้แล้วกันครับ อุ้ยอุ้ยขังขังเหรอ ขังก็ขังนะครับ <laughs> ชอบเล่นอะไรเสี่ยงๆไง <laughs> นะ โอ้ขังขัง ขังไหมครับ แล้วก็ห้าวด้วยนะเดินดีๆไม่ได้ลุกเข้าไปก่อน ลุกเข้าไป อยู่อย่างนั้นไปก่อนนะ ลุกเราเหรอ หงายก่อนครับ ลุกไหมอ่ะ ลุกก็ต้องกลับไปผูกอะครับม้าขยับไม่ได้นะ สตาร์ฟกันไปตรงนั้นเลยเหรอ เอาหนี ถ้าหนีผมกินนะ ก็ให้ นะครับ ลุกเราหลบครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ลุกอีกทีครับให้มันจบๆไปนะ คราวนี้ก็จบสิคะ กินโคนด้วย ให้ไปแลกกับม้าครับ เป็นไงให้แลกกับม้าโอเคนะครับผม มาครับมา อีกสักเกมนึงนะ เกมเมื่อกี้ไวไปนิดนึงนะครับ พบกับคุณเช่ป่ะครับ ใช่ไหมหรือว่าคุณชาย อ๋อน่าจะชายนะ ใช่ไหมชื่อคนผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยนะ บางที ใช่ไหมคุณชายนะครับ คุณชาย ม้าซ้ายเหรอครับ คุณชายม้าซ้ายอย่างนี้ผมก็ต้องเดินยังไงดีครับเนี่ยมานี่แล้วกัน อ๋อเขาจะบุกอย่างนี้นะครับ มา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  มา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  อ๋อเขาจะทางนี้ใช่ไหม ถ้าเขาอยู่ฝั่งเดียวกันก็ไม่เป็นไรสิ ใช่ไหม กินเข้าไปครับ กินเข้าไปอีก กินเข้าไปอีก <laughs> เออกินเข้าไปเลยเยอะๆนะ ให้มันเยอะๆเข้าไว้ โอ้ กินครับ ไม่ใช่ปัญหานี่เอ้ยหรือว่าเป็นวะ อะไรครับเนี่ย ขึ้นไปก่อนนะเขาจะทำอะไรเราได้ไหมอ่ะยังใช่ไหม เราเสียไป2ตัวใช่ไหม เขาเดี๋ยวเขาถอยโคนไปได้เขาถอยม้าไปได้ไง เขาถอยม้าขึ้นไป นะครับ โอ้คุณชายผมลืมดูแต้มนะครับ 1,745 นะครับ เอาดีจังเลยครับเขาไม่ถอยม้าไปไล่นะครับ เขา นี่ก็อดแล้วสิครับเนี่ย ทำไมวะ โอ้โอ้ตัวนี้ตานี้ตานี้ ตานี้นะครับ ตานี้เขากินตานี้ เราจะเสียโคน1ตัวใช่ไหม ใช่ไหม แล้วเราได้อะไรบ้างอ่ะ เบี้ยหงาย1ตัวเหรอ กลับมานี่ก่อนแล้วกันครับ <coughs> ก็ยังยืนยันใช่ไหม ก็ยังยืนยัน มานี่ครับ แหมเรือเราก็ นี่มันเรืออะไรครับเนี่ยสปีดโบ๊ทหรือเปล่าครับ <laughs> ออกสู่นาวาเลยนะ ว่าแล้วเชียวมันจะต้องตัวนี้แน่นอนนะครับ ผมไปสกัดเบี้ยริมไว้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเขาจะมาจับกงจับกินไง นะ ว่าแล้วเชียว แต้มระดับ 1,700 อัพนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่มีตัวไหนง่ายอยู่แล้วใช่ไหม ผมต่อม้าไปเลยนะครับ เขาได้เบี้ยหงาย2ตัวเลยเหรอ จริงดิ ไปนี่ก่อนนะครับให้เขาผูกกันไว้ให้ดูเยอะแยะเยอะแยะไว้ นะ ผูกกันไว้ก่อน เดี๋ยวคิดอะไรไม่ออกผมก็แลกเลยครับแลก2นะครับขึ้นไป กันลุกไว้ก่อนนะครับ ไปผูกไว้อยู่ครับเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป <coughs> ถ้าต่อกินทันทีครับเพราะว่าผม กลัวกลับไม่ได้อยู่แล้วนะถ้ามาทำอย่างนี้เนี่ยให้เขาต่อม้าไปนะ ยังอีกเหรอครับ ยังดื้อดึงอีกเหรอครับเนี่ย มานี่ จะเอาเบี้ยหงายให้ได้ใช่ไหม ถูกต้อง นะครับแล้วก็หลบไปครับหลบต้องหลบนะ ไล่ม้าไปก่อนครับ กินครับต้องกินครับ ออกคลองก่อนเพราะเดี๋ยวครั้งนี้เขามาได้เนาะยังมาไม่ได้ครับก็ต้องผูกไว้ ให้ดี กลับครับ อยู่ที่ใครจะทะลุแผงหลังได้ไหม ผมเป็นรองเขาอยู่นะเพราะว่า เขามี เบี้ยหงายกับเม็ดอะนะครับในขณะที่ผม ไม่มีนะอะไรใดๆเลยนะครับ เขาจะมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ไปครับ ให้กินไปเลยนะ พร้อมอยู่แล้วครับกินลุกเข้าไป เดี๋ยวเขาไปผูกนั้นผมก็ มันอยู่ตากดไงเขาต้องให้ผมกินเม็ดนะ ถ้าไม่กินเม็ดก็อาจจะเสียม้าได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียได้ครับเสียแน่นอนครับ เราเสียโคนไปหนึ่งตัวไง ใช่ไหม เราก็ได้เบี้ยหงายเอ้ยได้เบี้ยคว่ำกับเม็ดหนึ่งตัว นี่ก็ต้องหลบขุนกันนะครับก็จะหลบไปไหน หลบไปไกลเลยเหรอ หลบทำหลบไปไกลจัง ผมก็ลุกเข้าข้างแผงหลังไปเลยนะ ผมขอกินทางนี้ครับ ก็ยังเป็นรองเขาอยู่ดีนะ กินตัวนี้ครับ เอาลุกทางนี้ก่อนนะ ชุดเราอยู่ทางนี้นะครับชุดเราอยู่ทางนี้ ไปขึ้นไป ลุกเราไม่ได้ใดๆนะ ไปทางนี้ก่อนครับ เสมอเหรอ เสมอได้ก็พอแล้วนะพูดถึงฮะเล่นกับ คุณเซเช่เนี่ยครับ คุณชายนะครับ ไม่กินตัวริมแล้วกัน แต่เอาเสมอไม่ได้เหมือนกันนะไม่แน่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเบี้ยหงายไง นะผมต้องขึ้นไปก่อนนะ ไปครับ ผม หงายลุกไปก่อนเลยครับ ไป ขึ้นตรงนี้ครับ ไป น่าจะเสมอนะ แต่เขาเบี้ยหงาย3ตัวไงนะครับ คือเบี้ยเขาว่าหงายแล้วแต่ผมอ่ะเพิ่งจะได้1ตัว นะครับผมแบ่งแยกดินแดงไว้ก่อนนะ ผมต้องหงายก่อนนะ จะได้เบาบางนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่ นะครับ แล้วก็ต่อก็ไม่เป็นไรครับ เห็นไหมเขาต้องเอาเสมอแล้ว ไม่ครับยัง ไม่ให้กินนะครับ ก็ยังไม่ให้กินอีก โอ้จะกินตัวนี้ให้ได้เลยเหรอ เอาช่างมันครับถ้างั้น <laughs> มานี่ค่ะ ลุกไปก่อนนะครับ ลุกไปอีก ยังไม่เอาครับยังไม่เอา ไม่ครับ เวลาจะหมดด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป นั่นแน่มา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  มาสิครับ ไปทางนู้นครับ ชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยเหรอ เฮ้ยให้กิน ให้กินเดินหนีทำไมเนี่ยมือไวมือไวไปไหน ลุกเข้าไป ลุกไปอีก มือไวอ่ะมือไวจัง มานี่ครับ เอากินสิครับ ลุกเข้าไป มือไวครับมือไว นะครับคุณชายนะครับ คุณชาย โอ้มันอยู่กลางนี่พอดีเลยนะ ใช่ไหม กลางแฟร์เวย์พอดีเลยครับนั้นแบ่งครึ่งไปก่อนลุก ไปครับ มา ไป ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปโอ้จบแล้วเหรอ เข้าไปครับ มาไวเลยครับถ้าอย่างนั้น จบนะครับ โอเคครับผม